นี่รู้สึกว่าหลายหลาย moment ที่เราพยายามที่จะลองจูนเหมือนที่คนอื่นบอกว่าแบบเฮ้ย
อืมอืม ค่ะ
ลองดูนะไม่เสียหาย เราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี
อ๋อ
เฮ้ยจริงๆ นี่อาจจะไม่ได้บอกกันเองว่าแบบเฮ้ย1 2 3ลองไหมลองแบบลองดูอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นการลองโดยที่แบบว่าสัญชาตญาณต้องเจาะจงต้องใช้เวลาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
เป็นยังไง เรียกมากแล้วล่ะเนาะ
ลองเนี่ยก็คือ ลองแล้วแต่ว่ามันก็
ใช่
ลองจูนในความในการเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งความสามารถรูปแบบหนึ่งซึ่งพอลองแล้วเหมือนที่ฟ้าบอกว่ามันอาจจะแบบไม่เสถียรเท่ากับณตอนนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือลองแล้วนะ
อ่าใช่ ใช่แบบนี้คือดีที่สุดแล้วใช่เพราะว่ามันคือเรื่องจริงแล้วคือทุกอย่างคือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ลองแล้ว
จริงๆอาจจะคบกันนานแล้วก็ได้นี่ไม่รู้ไง
เคยมีเดทข้างๆไม่
ไม่บอก แฟนคลับไง
แล้วเราเองก็ไม่รู้ด้วยว่าคบกัน